สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดถึงปันผลกันหน่อยนะครับ เคยเป็นไหมทุกคนว่าลงทุนไปอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ อยากรู้ว่าปันผลที่เราลงทุนในหุ้นนั้นเนี่ยจะได้สักประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ วันนี้นะครับก็เลยมี solution หนึ่งนะครับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าลงทุนไปนะครับ อยากมีปันผลสัก สามพัน ต่อเดือนหรือ ห้าพัน ต่อเดือนเนี่ยเราจะต้องมีเงินต้นเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะได้ปันผลตามนั้นนะครับ แล้วก็หากปัจจุบันเนี่ยเรามีจำนวนหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับ เราสามารถคาดเดาปันผลได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะนำมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ โดยเว็บไซต์ที่นำมานะครับ จะเป็นเว็บไซต์ที่มีโปรแกรมคำนวณอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถคำนวณได้คร่าวๆนะครับ แล้วก็สามารถวางแผนกลยุทธ์ในการเก็บหุ้นปันผลเข้าพอร์ตได้นั่นเองนะครับ ก็หน้าเว็บไซต์ของ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Market Beat Dividend Calculator นะครับ แล้วก็จะเจอกับสัญลักษณ์เว็บที่เป็นตัว M สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่เว็บแรกนะครับ พอคลิกเข้ามานะฮะ เขาก็จะบังคับให้เราล็อกอินนะครับ เราจะล็อกอินหรือไม่ล็อกอินก็ได้นะครับ กรณีที่ทุกคนล็อกอินนะครับ ก็กดนะครับ เราจะ sign in ด้วย Google หรือว่าเราจะ sign in ด้วย Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมติผม sign in ด้วย Google นะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขออธิบายฟังก์ชันต่างๆ ช่องที่เราจะต้องกรอกกันหน่อยดีกว่านะครับ อย่างช่องแรกเนี่ยเราก็ใส่สัญลักษณ์หุ้นนะครับ หรือว่าชื่อหุ้นแบบเต็มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คลิกเลือกนะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็น investment type นะครับ ก็จะให้เราเลือกระหว่าง เราจะคำนวณปันผลที่อยู่ใน portfolio หรือว่าจะคำนวณปันผลจากหุ้นเดี่ยวๆนะครับ individual stock นะครับ กรณีนี้ผมก็จะเลือก individual stock นะครับ และก็จำนวนหุ้นที่เราถืออยู่นะครับ ก็มาใส่ในตรงนี้นะครับ ปันผลที่ได้นะครับต่อปีของหุ้นหุ้นนั้นนะครับ โดยข้อดีของเว็บไซต์นี้นะครับ เขาจะดึงปันผลให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเขาจะมี Database อยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับว่าเขาจะดึงให้นะฮะ ส่วนถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้ตรงนี้นะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็น distribution frequency นั่นเองครับ การจ่ายปันผลของหุ้นหุ้นนั้นนะครับ จ่ายบ่อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมี annually นะครับ จ่ายรายปี semi annually จ่าย หนึ่ง ปี สอง ครั้ง monthly จ่ายทุกเดือนครับ quarterly ก็คือจ่ายทุกๆ สาม เดือนนั่นเองนะครับ หรือว่าทุกๆ ไตรมาสนะครับ กรณีนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาติ๊กตรงนี้ได้นะครับ และราคาหุ้นนะครับ เขาก็จะดึงให้อัตโนมัติ กรณีไม่ตรงเราสามารถทวนสอบตรงนี้ได้นะครับ และคาดหวังว่าหุ้นนั้นนะครับจะเพิ่มปันผลต่อปีเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยเว็บเขาจะดึงให้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงทุกคนก็แก้ได้นะครับ ทุกช่องแก้ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของช่อง drip ตรงนี้นะครับ ปันผลที่เราได้ออกมานะครับ เราจะ reinvest กลับลงไปนะครับ หรือว่าเราจะนำออกมาใช้นะครับ กรณีที่เราให้มัน reinvest นะครับ หรือว่าเอาปันผลเติมลงไปในหุ้นเดิมซ้ำๆเนี่ย ก็ให้คลิก yes นะครับ ส่วนใครที่ไม่ลงทุนในหุ้นเดิมนะครับ จะไปเติมหุ้นอื่นหรือเอาออกมาใช้เนี่ย ก็คลิก no นะครับ อ่านะ และในระหว่างปีนะครับ เรามีการเติมเงินเข้าไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีการเติมเงินเข้าไปเราก็ใส่ตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่เติมเราก็ใส่เป็นศูนย์ไปได้นะครับ กรณีนี้ใส่เป็นศูนย์ไป แล้วก็คาดหวังว่าหุ้นที่เราถือนั้น หนึ่ง ปีเนี่ยจะทำผลตอบแทนได้เท่าไหร่นะครับ กรณีเราคาดหวังว่าหุ้นนั้นจะเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ หรือจะตีต่ำไปก่อนก็ได้นะครับ สมมติ คาดว่ามันจะโตสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ใส่เลข สาม ไปได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะ ในส่วนของอัตราปันผลเนี่ยส่วนมาก ถ้าเราเป็นนักลงทุนชาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยก็จะเสียในสัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่ใครที่เสียภาษีมากกว่านี้ก็แก้ไขได้เช่นเดียวกันนะครับ และตรงนี้นะครับ year invest นะครับ เราจะลงทุนหุ้นนี้ไปกี่ปีนะครับ สามารถคาดเดาจำนวนปีได้นะครับ สมมุติเราลงทุนสัก ห้า ปี เราก็ใส่ ห้า ปีไปได้นะครับ หรือจะลงทุนยาวกว่านั้นนะครับ ใครที่วางแผนเกษียณเนี่ย ก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างหุ้นมหาชนให้ทุกคนดูนะครับ เริ่มจากหุ้นแรกนะครับ ก็คือหุ้นของ Realty Income นั่นเองนะครับครับ ด้านขวาก็จะเป็นข้อมูลปันผลของหุ้น O นะฮะ เราก็มาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ Realty Income นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเขาดึงให้เราหมดแล้วนะฮะ เราเลือก Individual Stock นะครับ ปันผลเป็นรายเดือนครับ เราไม่ Reinvest นะครับ จำนวนหุ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอตั้งต้น สมมุตินะครับ เรามีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ทุกคน และนะครับ เราก็จะต้องแปลงเงิน หนึ่งแสน บาทให้เป็นเงินดอลลาร์ก่อนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดหกแปด นะครับ ก็หาร สามสิบหกจุดหกแปด ได้เลยนะครับ ก็จะได้เงินออกมา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ และราคาหุ้น O ในตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า นะครับ เราหารประมาณ ห้าสิบสาม ละกันนะครับ ตีตัวเลขคร่าวๆนะครับ เราก็จะได้หุ้นเข้าพอร์ตอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด หุ้นนะครับ ก็ก๊อปตรงนี้นะฮะ มาใส่จำนวนหุ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ พอก๊อปใส่ปุ๊บนะฮะ เงินระหว่างปีนะครับ เราจะเติมหรือไม่นะฮะ ก็ได้นะครับ เราใส่เป็นศูนย์ไปนะครับ annual contribution นะครับ ทีนี้เรากด calculate นะฮะ อ่ะ ก็จะออกมาแล้วนะครับ ทุกคน อ่ะ ตรงนี้ year ที่เราลงทุนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะครับ ลองดูนะฮะว่าถ้าเราลงทุนในระยะ ยี่สิบ ปีเนี่ยหุ้น O เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ขยายเต็มให้ทุกคนได้ดูนะฮะ นะครับ เงินที่เรามีนะครับ สุดท้ายเมื่อถึง ยี่สิบ ปี ถ้าเราไม่มีการเติมเงินลงไปเลยนะครับ เงินสุดท้ายของเรานะครับ จากเราเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ เราก็จะมีเงินอยู่เท่านี้นะครับ ประมาณ สี่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะฮะ ลองมาดูเป็นตัวเลขหน่อยนะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เติมเงินเพิ่มเลยนะครับ แต่ถ้าเราเงินเติมเงินเพิ่มเนี่ยเราก็จะมีมากกว่านี้นะฮะ แล้วก็ total return เราก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดหกหนึ่ง นะฮะ average annual return นะครับ หุ้นเราเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เป็นค่าที่เราฟิกไว้เนาะ แล้วก็ต่อปีเนี่ยเราก็จะได้ปันผลอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เหรียญนั่นเองนะครับ อ่ะ สามร้อย เหรียญนะฮะ ลองดูนะครับว่าปีหนึ่งเราจะได้ปันผลเท่านี้บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสาม บาทนะครับ ลองหารเป็นต่อ ต่อเดือนนะครับ เราก็จะได้ปันผลเท่าไหร่นะครับ อ่ะ นำค่านี้นะครับ มาหาร มาหาร สิบสอง ได้เลยนะครับ เพราะว่าหักปันผลเรียบร้อยเนาะ เราก็จะได้ปันผลต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะฮะ สำหรับการถือหุ้น O นะครับ หนึ่งแสน บาทเนาะ นะครับ และนะครับ ปันผลทั้งหมดนะครับ ที่จ่าย ยี่สิบ ปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ เหรียญนั่นเองครับ Yield on Cost จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าเงินดอลลาร์ของเราเนี่ยตั้งต้นอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ และพาเวลาผ่านไปเนี่ยเงินก็จะเป็นเท่าไหร่นะครับ พอร์ตโฟลิโอเราจะเติบโตขึ้นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเติบโตมาเป็น สี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ และ total dollar นะครับ ปันผลเราจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติที่ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าปันผลเราจะโตขึ้นเท่านี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะโตขึ้นนะครับ และ yield on cost ของเรานะครับ จาก หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นเท่านี้นะครับ นะฮะ สมมุติว่านะครับ เรา reinvest ในปันผล เราลองมาดูฟังก์ชันนี้หน่อยนะครับ ถ้าเรา reinvest เนี่ย จะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ โดยเราจะไม่เติมเงินเข้าไปในระหว่างปีนะครับ ให้เป็นศูนย์เหมือนเดิม แต่เราจะ reinvest นะครับ เราจะกด calculate ใหม่นะครับ ใช้เวลาเท่าเดิมที่ ยี่สิบ ปีนะครับ นะครับ พอเรา reinvest แล้วทุกคนเห็นไหมนะครับว่าตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยนะครับ จากเมื่อกี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เป็นเท่านี้นะฮะ เราลองเอาไปตีเป็นเงินบาทนะครับ โดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ เนี่ยทุกคนจาก แสนแปด เมื่อกี้จะกลายเป็น สี่แสนแปด เลยนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยทุกคนก็คือปันผลทบต้นน่ะ การทวีคูณของเงินปันผลนะครับ total return เราจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เลยนะครับ และ average annual return เราจะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปันผลต่อปีที่เราได้นะฮะ แปดร้อย เหรียญเลยนะครับ อ่ะ แปดร้อย เหรียญลองมาตีดูนะฮะ สองหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ ต่อ ต่อปีนะฮะ เราเอา สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ มาหาร สิบสอง นะครับ เราก็จะได้ปันผลอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ เกือบจะบรรลุเป้าหมายของเราแล้วใช่ไหมทุกคนที่เราอยากจะได้ปันผล สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆที่เคาะมาให้ทุกคนดูนะครับ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าทุกคนทุกๆครั้งที่ซื้อหุ้นนะครับ เราจะต้องเสียค่านายหน้าหรือว่าค่าโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นเงินที่ลดลงไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้ทุกคนก็ต้องเอาไปบวกลบกับโบรกเกอร์ที่ตัวเองใช้บริการอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆที่พอจะทำให้ทุกคนพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าการที่จะลงทุนหุ้น O เนี่ย ถ้าเราลงทุนแสนหนึ่งเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เงินมัน reinvest ไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ย เราก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยทุกคนก็จะค่อยๆโตขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราเติมเงินระหว่างปีเข้าไปล่ะนะฮะ เติมเงินระหว่างปีเข้าไปด้วย และให้มัน reinvest ด้วยนะครับ สมมติว่าเราเติมเงินระหว่างปีเข้าไปประมาณแสนหนึ่งแล้วกันนะฮะ ปีหนึ่งสมมติว่าเติมปีละแสน ใช้หุ้น O เพื่อเกษียณนะครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะฮะ เราก็จะเอาตรงนี้นะครับ มาเป็นเงินระหว่างปีที่เราเติมเข้าไป อ่ะ เท่านี้นะครับ สมมุติว่าเราเติมเท่านี้เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ โดยมีวินัยมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงเราอาจจะทำไม่ได้ตามนี้ก็ตามนะครับ อ่ะ กด calculate ใหม่นะฮะ นี่นะครับ เงินก็จะโตทวีคูณแบบนี้เลยนะครับ จะกลายเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ เรามาลองตีเป็นเงินบาทกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ เงินเราก็จะกลายเป็น ห้า ล้านทันทีเลยนะครับ ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ เรามาดูปันผลต่อเดือนที่เราจะได้กันหน่อยนะครับ annual นะครับ เราเอามาตีเป็นเงินต่อเดือนกันหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสน เราเอา สามแสน ตรงนี้นะฮะ มาหาร สิบสอง นะครับ เราก็จะได้ปันผล สองหมื่นเก้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือนนะครับ ก็อันนี้ปันผลเลขที่ได้ตรงนี้นะครับ เราจะได้เมื่อปีที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราได้ระหว่างปีไปนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเงินต้นเราค่อยๆเติบโตนะครับ ปันผลเราก็ค่อยๆเติบโตด้วยนะครับ ตัวเลขที่ทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ อยู่ในตอนนี้นะฮะ คือตัวเลขเมื่อปี ยี่สิบ นะครับ ก็จะเห็นเทรนด์ได้บ้างครับ นี่ปันผลทุกคนก็จะเติบโตแบบนี้นะครับ เป็นกราฟสวยงาม ทุกคนลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ ผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ทำให้เรารู้อนาคตนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกสักหนึ่งตัว อย่างหุ้นมหาชนอย่าง SCHD นะครับ ที่ทุกคนคาดหวังปันผลกันนะครับ อ่ะนะ SCHD เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะสมมุติเป็น portfolio นะฮะ เราลองมาเลือกเมนู portfolio กันบ้างนะครับ อ่ะ เช่นเดียวกันนะฮะ เราจะลงทุน หนึ่งแสน บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หาร เจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ เราก็จะได้หุ้นทั้งหมด สามสิบสี่ หุ้นนะครับ พอได้ สามสิบสี่ ปุ๊บ เราก็เอามาเติมตรงนี้นะฮะ ได้ สามสิบสี่ ปุ๊บ เอามาเติมตรงนี้นะครับ อันนี้ระบบดึงให้นะฮะ เราจะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับ และเงินที่เราจะเติมต่อปีนะครับ อ่ะ สมมติเราเติมปีละ อ่ะ ห้าหมื่น บาทละกันนะครับ ห้าหมื่น บาทหาร สามสิบหก อ่ะ ใช้ตรงนี้ดีกว่านะครับ เราเติม ห้าหมื่น บาท ประมาณเท่านี้เหรียญนะครับ เราเติม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ คาดหวังการเติบโตของเงินปันผล สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดหวังว่าหุ้นจะเติบโตปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ให้ reinvest ไปด้วยนะครับ อ่ะ เสีย เสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเราลงทุนระยะเวลาที่สั้นมาหน่อยครับ ที่ สิบ ปีนะครับ อ่ะ กด calculate นะฮะ เราก็จะได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราลงทุนในระยะ สิบ ปีเนี่ย SCHD ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าปันผลเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญนะฮะ เราลองลองมาตีเป็นเงินบาทดูหน่อยนะครับ ก็จะได้ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เราเอาปันผลที่เราได้ต่อปีลองมาหาร สิบสอง ดูหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้คือเงินปันผลต่อปีที่เราจะได้รับนะครับ เราเอามาหาร เราก็จะได้เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนั่นเองครับ และเงินปันผลที่โชว์ตรงนี้นะครับ เป็นเงินปันผลเมื่อปีที่ สิบ นั่นเองนะครับ กรณีที่หุ้นบวกมากกว่านี้ หรือจ่ายปันผลมากกว่านี้ ตัวเลขอาจจะมากมากกว่านี้นะครับ หรือในทางกลับกันนะครับ ถ้ากองทุน SCHD เนี่ย ลดอัตราการขึ้นเงินปันผลระหว่างปีไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะได้เงินน้อยกว่านี้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หลายคนเนี่ยสนใจเหมือนกันนะครับ NVDY นะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผลหนักนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเรามีเงิน หนึ่งแสน บาท อ่ะ เช่นเดียวกันนะครับ เคาะใหม่นะฮะ จำไม่ได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ เราก็จะได้เท่านี้เหรียญ เรามาดูราคาของ NVDY กันหน่อยนะครับ เอ็น วี ดี อาร์ NVDY ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ อ่า เราก็เอาเงินตรงนี้นะครับ มาหาร ยี่สิบเก้า เหรียญ เราก็จะได้ เก้าสิบสาม หุ้นนะครับ ทีนี้นะฮะ เราก็มาใส่ตรงนี้ เก้าสิบสาม หุ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้เลขเราให้เหมือนเดิมนะครับ เป็น สามสาม นะครับ ตีต่ำไว้ก่อนนะครับ และก็อันนี้จ่ายปันผลเป็นรายเดือนครับ ก็ติ๊ก monthly ไปนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้มันติ๊กเป็น annually เนาะ จริงๆ กองทุนนี้จ่ายปันผลเป็นรายเดือนนะครับ ห้าหมื่น บาทละกันครับ ห้าหมื่น บาท เติมไม่เยอะนะครับ ใครเติมน้อยใส่น้อย ใครเติมมากกว่านี้ใส่มากกว่านี้นะฮะ อ่ะนะครับ เท่านี้นะฮะ แล้วก็ปันผลให้มัน reinvest ด้วยนะครับ อ่ะ กรณีไม่ reinvest ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เราจะลงทุนสัก สิบ ปีนะครับ ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ calculate ออกมานะครับ สิบ ปีนะครับ เราก็จะได้ เราได้ปันผลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในระยะเวลา สิบ ปีนะครับ ให้มันทบต้นไปเรื่อยๆนะฮะ และถ้าเราเอาปันผลต่อปีที่เราได้รับ เราเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญครับ มาแปลงเป็นเงินไทยก็จะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ เราเอาเลขตรงนี้มาหาร สิบสอง นะครับ เราก็จะได้ปันผลต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราให้เขาเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นกราฟเนาะ ทุกคนพอจะเห็นละ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ แต่ผมว่าดูเป็นกราฟเข้าใจง่ายกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราให้เขา reinvest ล่ะนะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ reinvest ทีนี้โตระเบิดระเบ้อเลยนะครับ แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขว่าทุกคนต้องเติมเงินเท่านี้ทุกปีนะฮะ และ ทุกคนต้อง reinvest นะครับ ถึงจะได้ตัวเลขนี้นะครับ จะเห็นว่า สามแสน เหรียญเลยนะครับ และก็ปันผลที่เราได้ต่อปีเนี่ยก็เยอะมากนะครับ ถ้าเอาตรงนี้ไปตีเป็นเงินบาทแล้วหาร สิบสอง นะครับ มันก็จะเป็นเงินที่เยอะมากๆครับ แต่ถ้าหาก worst case เราทำไม่ได้แบบนี้นะครับ สมมติเราไม่เติมเลยนะฮะ และปันผลไม่ reinvest ด้วยนะครับ ลงทุนเท่านี้แสนหนึ่งนะฮะ จะได้เท่าไหร่นะครับ ตัวเลขก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะ สามพัน เหรียญ อันนี้ทุกคนลองไปตีเป็นเงินไทยดูนะครับ เราลองมาดูว่าถ้าเราลงทุนแสนหนึ่งและกินปันผลต่อเนื่องทุกๆเดือนนะครับ โดยไม่ reinvest นะครับ เราจะได้ปันผลเท่าไหร่ แปดหมื่น ครับ เราเอา แปดหมื่น ตรงนี้มาหาร สิบสอง เพียงพอไหมทุกคน ได้ประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับ แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวเลขที่ผมนำมาโชว์ทุกคนครับ เป็นตัวเลขทางทฤษฎีเท่านั้นนะครับ หุ้นเนี่ยมันมีการผันผวนของทางด้านราคา ผันผวนทางด้านของอัตราการจ่ายเงินปันผลนะครับ หากเกิดวิกฤตอะไรต่างๆเหล่านี้ การจ่ายเงินปันผลลดลง ตัวเลขที่โชว์หน้าจออาจจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับ หวังว่าโปรแกรมที่ผมนำมาแชร์ให้ทุกคนในวันนี้นะครับ จะเกิดประโยชน์กับทุกคนและช่วยให้ทุกคนวางแผนทางด้านของปันผลได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ และไปพูดคุยติดตามกันได้เพจ Facebook นะครับ สมาชิกช่องนะครับ ใครยังไม่ได้สมัครก็สนับสนุนการสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารหุ้นอเมริกาบทวิเคราะห์เชิงลึกจุดราคาเข้าซื้อต่างๆได้จากสมาชิกช่องนะครับ หรือใครที่อยากจะให้น้ำใจค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็น Super Thanks ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกไปกับโลกของการลงทุนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ